เอาละครับผมทีมลอกการบ้านนะฮะเรามาดู quest นะครับผมกาวซี่กันนิดหนึ่งนะครับผม quest กาวซี่ก็นะฮะ Linea นะครับผมห้าสิบห้า point นะครับผมอันไหนที่ทำได้ก็ทำกันก่อนนะครับผมเพราะว่ามันดีกว่าที่เราจะไม่เริ่มทำนะฮะมันก็มีแบบยากง่ายปนๆกันไปนะครับผมก็ตอบคำถามก็ไม่มีอะไรยากขนาดนั้นนะก็ตอบตอบไปนะครับผม ตอบ uh, how to in blockchain B B B A โอเค แล้วก็ C A C C A C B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  ก็ C C B C C B โอเค submit เรียบร้อยฮะ จบไปแล้วหนึ่งนะครับผม ก็จะมี quest มากมายมหาศาลให้เราดูนะครับ จริงๆแล้วมันก็ watch ได้นะครับผมก็ดูตามที่เขาบอกด้วยนะครับผม เพื่อที่จะเราจะได้สามารถที่จะทำนู่นนี่นั่นได้นะฮะ community call นะครับผม ดูแป๊บๆพอครับไม่ต้องดูนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันมีจำกัดเวลา สามสิบ วิเหรอเออต้องดู สามสิบ วินะ อาจจะอาจจะ แล้วก็retweet นะครับ อย่าลืม retweet นะครับผมสำคัญนะฮะ นี่เป็น quest สัปดาห์ที่ หก นะครับผมถามว่าสัปดาห์แรกเป็นยังไง บางอันก็ลืมเก็บนะฮะ ไม่ทันนะฮะ ต้องยอมรับว่าบางอย่างเราก็ทำไม่ทันจริงนะครับผม มา quest อันที่สองนะครับผมต่อเนื่องนะครับผม B A C B A C A C A A C A C B A C B A A A C A A C D B D B โอเค เรียบร้อย นี่สรุปสรุปจากตัวของ Crypto ดัก มานะครับผมก็ถือว่าโอเคนะฮะเขาหาให้เราแล้วเราจะหาเองก็จะใช่ทีนะครับผม B B A C A C C A C B C B B C B C C B C C B เรียบร้อยฮะ quest ทั้งหมดจบแล้วนะครับผมเก็บ เคลม
Okay, okay, cool.
ห้าสิบห้า
Hello, everybody. It is our May.
โอเคครับ เคลมให้เรียบร้อยจบแล้ว เรียบร้อยฮะ คุณสามารถเคลมได้นะครับผมโดยไม่ยากเย็นอะไรนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปทำด้วยนะครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับ